ผิวตึงรูปร่างกระชับได้ในวัย 50 ถ้ารู้สิ่งนี้ค่ะ ผู้หญิงหลาย ๆ คนค่ะ เมื่อถึงอายุ 40 อัพเริ่มเกิดคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะทำไมเราดูแลตัวเองน้ำหนักเราเท่าเดิม แต่ทำไมรูปร่างเรามันไม่เหมือนเดิม มันเริ่มไม่กระชับค่ะ เราพยายามลดน้ำหนักแต่รูปร่างเรามันไม่ได้ได้ดั่งใจอะค่ะ เมื่อเราอายุ 40อะค่ะ ฮอร์โมนเพศเราลดลง และเจ้าฮอร์โมน Estrogen เนี่ยแหละค่ะ มันมีผลต่อการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราค่ะ แต่พอเราอายุมากขึ้นเริ่มการเผาผลาญเริ่มไม่ค่อยดี มันก็เกิดการหย่อนยานไปตามอายุ แต่ถ้าเราอายุมากขึ้นแล้วเราอยากให้รูปร่างเราดีเหมือนตอนสาวๆนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือข้อ 1 เราต้องคุมอาหารให้ดีกว่าเดิม ข้อ 2 เราต้องออกกำลังกาย weight training มากกว่าเดิมนะคะ เพื่อเป็นการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อ 3 ขาดไม่ได้คือปรับสมดุลฮอร์โมนให้คืนกลับมาค่ะ ปัจจุบันเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายชนิดมากๆเลย ที่สามารถเข้ามาช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมน โดยที่ไม่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งมดลูกนะคะ นวัตกรรมเหล่านี้ค่ะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเรียกว่าทวงคืนความสาวทวงคืนรูปร่างกระชับของเรากลับมาได้ค่ะ